มาจ้ะทุกคน กินข้าวหลังเลิกงานจ้ะ แกงเห็ดผึ้งฮ้อนๆ ส่วนฮ้อนแก้หนาวจ้ะ ใส่ผักอีตู่อัดแข็งผักอีตู่ก็ได้ อัดแข็งไว้ก็หอมคือเก่า อายเถื่อๆจ้ะ สวัสดีค่ะ กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่จ้ะพี่น้อง คืออยากแกงเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเก็บมาตั้งแต่อันปีที่แล้วล่ะจ้ะ อัดแข็งไว้หลายถุงอยู่ แต่ว่าปีอันที่แล้วมันบ่ค่อยออกหลายเนาะ เฮาสะสมทีละนิดละหน่อยอัดแข็งไว้ เวลาอันยามคึดอยากยามหน้าหนาวจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อยู่ต่างประเทศก็ได้ กินกับข้าวเจ้าจ้ะ แจ่วปลาแดกบอง หนาวหนาวข้างนอกก็ได้ อืม หมูสามชั้นทอด ทอดกรอบ ซื้อน้ำมะขามเปียกนิดหน่อย หิมะก็ตก ลบห้าองศามันเนี่ย หนาว หมูสามชั้นทอดกรอบ กรอบดีดี อืม เลิกงานเราไม่จะอยากเข้าบ้านอย่างเดี๋ยวมันหนาว อืม มีทั้งเห็ดผึ่ง ขาลายเห็ดผึ่งไม่หมดรวมกันจ้ะพี่น้อง หมวกส้มก็มีเห็ดเห็ดผึ่งขาลายหมวกส้มก็มี กรุบกรุบกรุบเพื่อเอา ดอกแข็งดอกเนียนดี เมียง เบิดฤดู หน้าเห็ดอัดแข็งไว้มันก็ได้กินนะจ๊ะ น้ำคือจาก อืม อืมตอนสุดท้าย อืม ไปเลยจ้ะทุกคนกินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมเฮาค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย